สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่บ้านไร่วังพยอม เพาะมะกรูดนะคะ นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ไปเด็ดสะระแหน่ในกระถางตรงนี้นะคะ มาลงนี่ขึ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้นไหนขึ้นสวยเดี๋ยวก็แคะแยกออกไปชำใส่ถุงได้เลยนะคะ ตอนนี้ต้นมะกรูดนี่ก็เป็นที่ต้องการของคนหลายๆคนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ เป็นมะเขือสัพยานะคะ เป็นมะเขือที่แกงตามท้องตลาดกรอบอร่อยนะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่ขึ้นนะคะ ก็บี้บี้ส่งส่งเดชไว้นะคะ แล้วก็เอาต้นไม้มาปักไว้ด้วย โอ้โห ไม่นึกว่าจะขึ้นงามอะไรขนาดนี้ ส่วนผักปลังของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ได้แค่สอง สองกระถางเองนะคะ เพาะไว้ห้ากระถางไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นแค่สองกระถาง อุ้ย ต้นนี้ทำไมยอดหักซิกแล้ว อือหือ จริงๆเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักชีนะคะ ผักชีไทยนะคะ ก็สงสัยจะต้องแยกเนาะ ให้ต้นเขาจะได้ลึกๆ อันนี้ต้นเขาตื้นไปหน่อยเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นแตงกวานะคะ แตงกวาที่บ้านไร่วังพยอมเพาะไว้นะคะ ใส่กระถางนะคะ ว่าจะปลูกลงกระถางและทำค้างเลื้อยนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ทั้งสิบกระถาง กระถางละสามต้น อันนี้ขึ้นต้นเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ขึ้นสาม อันนี้เพิ่งจะขึ้นนะคะ นี่ อันนี้ขึ้นสมบูรณ์ดีนะคะ นี่ นี่ขึ้นสมบูรณ์ดีนะคะ ส่วนอันนี้ขึ้นสองต้นนะคะ อันนี้ขึ้นสองต้น ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าเมล็ดพันธุ์เขาสมบูรณ์ดีแค่ไหนนะคะ ส่วนอันนี้ก็กุ้ยช่ายนะคะ ก็ตัดกินได้อีกแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนใบไผ่ไม่โผล่เลยนะคะ นี่ค่ะ เพาะกันพร้อมกับแตงกวาแต่ไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้ลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามัวไปรื้อนะคะ รื้อท่อสปริงเกอร์เก่านะคะ ออกมานะคะ แล้วก็มาวางใหม่นะคะ มาวางที่ต้นไม้นะคะ ที่ต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมไม่งั้นจะต้องรดน้ำเป็นวันๆนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำงานอื่นได้นี่ค่ะ ก็วางนู่นหลักหนึ่งนะคะ แล้วก็มาวางนี่นะคะ อันนี้เราจะมีวาล์ว วาล์วตัวนี้สำหรับเปิดปิด เพราะว่าเราวางท่อท่อเมนเป็นท่อสี่หุ่นนะคะ น้ำเราจะไหลมาเราเปิดหัวสปริงเกอร์เยอะน้ำจะไม่ค่อยสะบัดนะคะ เราก็ จะปิดนะคะปิดวาล์วปิดวาล์วไว้แต่ละตัวนะคะ นี่ค่ะ เราจะเดินไป ให้ดูนะคะ ว่าต้นไม้ตรงนี้จะเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะวางไว้เราก็จะเปิดปิด ถ้าเปิดหัวนี้หัวนู้นเราก็จะปิดนะคะ ถ้าเราปิดหัว นี้หัวนู้นเราเปิดนะคะ น้ำก็จะได้ทั่วถึงกันทั้งหมดนะคะ มาต่อท่อเสร็จเราก็ลองทดลองเปิดไปแล้วนะคะนี่ค่ะดินจะชุ่มชื้นดีจังเลยนะคะ ก็ช่วงหน้าร้อนตอนนี้ก็ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนตอนนี้เขาประกาศมาว่าอากาศจะร้อนหนักนะคะก็เลยมาต่อท่อไว้เกียมรอรับนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า อากาศร้อนมาเราสามารถที่จะเปิดน้ำ ลดช่วยผ่อนคลายนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้เฉานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ